ครับสวัสดีครับ วันนี้ หลังจากทำบุญเมื่อวันสองสามวันละ วันเมื่อเช้าก็ไปตักบาตรทำบุญเป็นวันพระนะครับ กลับมาแล้วก็มาทำธุรกิจไอ้งานทำงานในสวนนะต่อเติมตัดแต่ง ไอ้พวกตัดต่อซ่อมแซมระบบน้ำนะครับ ทีนี้ก็เลยมาดู ไอ้เห็นไอ้ดอกไอ้โศกโศกเหลืองนะครับ โศกเหลืองออกดอก เริ่มจะออกดอกกันแล้ว นะครับ ยังออกไม่เยอะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มออกดอกนะ มันจะออกช่วงนี้ไปถึงเมษานะครับ เนี่ยไปเอ ต้นกำเนิดเป็นไม้ประจำจังหวัดยะลานะครับ ต้นโศกเหลือง ในกรุงเทพเนี่ยเขาจะเรียกต้น อโศกเหลือง อโศกน้ำนะครับ แต่ยะลาเขาจะเรียกต้นสี